ทีนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันที่ข้อที่ 31 กันเลยนะคะ ข้อที่ 31 เขาก็ถามว่าสำนวนข้อใดไม่ได้เกิดจากการละเล่นหรือกีฬา สำนวนในข้อใดไม่ได้เกิดจากการละเล่นหรือกีฬา ที่ถามว่าไม่ได้เกิดจากการละเล่นหรือกีฬาก็คือแบบถามต้นกำเนิดนะคะ ว่าสำนวนไหนที่ไม่ได้เกิดจากการละเล่นหรือกีฬานะคะ ไม่ได้มาจากแบบกีฬาอะไรต่างๆนะคะ เราก็มาดูกันที่อันแรกนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นสำนวนที่บอกว่าสู้ยิบตา สู้ยิบตาอันนี้นะคะ มาจากการละเล่นหรือกีฬาไหมคะ มาจากการละเล่นหรือกีฬานะคะ การละเล่นหรือกีฬาอะไร สำหรับสำนวนนี้นะคะก็มาจากกีฬาหรือว่าการละเล่นนะคะ ก็คือการชนไก่นั่นเองนะคะ การชนไก่ก็คือเขาเอาไก่มาชนกันใช่ไหมคะ ไก่ชนหรือว่าตีไก่นะคะ ใครคุ้นๆบ้างหรือเปล่าคะ ก็คือแบบเวลาที่ไก่ตีกันในสังเวียนชนไก่ใช่ไหมคะ เขาจะปล่อยให้ไก่เนี่ยตีกันอย่างอิสระเลยนะคะ จนกว่าจะครบยกเขาใช่ไหมคะ ก็ตีกันไปเรื่อยๆ แล้วบางทีก็บางตัวมีเดือยใช่ไหมคะ จะเอาเดือยเนี่ยไปแทงตาคู่ต่อสู้ ก็ทำให้ตาแตกใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเอาไปเย็บตานะคะเขา เพราะแล้วทีนี้นะคะเขาที่จริงอ่ะเขาเรียกว่าสู้เย็บตา แต่ว่าอันนี้มันเพี้ยนกลายมาเป็นสู้ยิบตานะคะ อันนี้ถูกไหมคะสำหรับข้อนี้ไม่ถูกใช่ไหมคะ เพราะว่ามาจากการละเล่น แต่เขาถามหาข้อที่ไม่ได้มาจากการละเล่นหรือกีฬานะคะ ต่อมาอันที่สอง ตาบอดคลำช้าง อันที่สองตาบอดคลำช้าง อันนี้มาจากการละเล่นหรือกีฬาไหมคะ ไม่ได้มาจากการละเล่นหรือกีฬาแต่อย่างใดนะคะ มันเป็นเพียงแค่นิทานเรื่องนึง นะคะ ที่เป็นเรื่องตาบอดคลำช้างนะคะ ไปหาฟังได้นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็สามารถตอบได้แล้วนะคะ แต่ไปดูอีก2ข้อก่อนนะคะช้อยข้อที่3เขาบอกว่าไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่ดูตาม้าตาเรืออันนี้นะคะ ทุกคนโฟกัสที่คำว่าตาม้ากับตาเรือ อันนี้นะคะมาจากการ เล่นหมากรุกนั่นเองนะคะ หมากรุกที่เขาจะมีตัวเหมือนเล่นเหมือนหมากฮอตใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาจะเป็นตัวต่างๆ มีม้า มีเรือ มีควีน มีอะไรของเขาต่างๆนานานั่นแหละนะคะ ตาม้าตาเรือก็แบบว่าตาคนนั้นตาคนนี้ แล้วแบบเล่นไปเล่นมา อ้าวไม่ดูตาม้าตาเรือเลย แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนกลายมาเป็นสำนวนนะคะ ที่แบบไม่ดูตาม้าตาเรือก็คือไม่ดูอะไรเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งไปนะคะ เพราะว่ามาจากการเล่นหมากรุกนั่นเอง ต่อมาข้อที่4งงเป็นไก่ตาแตก งงเป็นไก่ตาแตก ข้อนี้ก็มาจากการชนไก่เช่นเดียวกันนะคะ ที่บอกว่าไก่ชนกันแล้วก็จะเอาเดือยใช่ไหมคะไป ชนใส่คู่ต่อสู้จนตาแตกนะคะ และทีนี้ไก่ตัวนั้นก็จะแบบ มึนงงไปเลยนะคะ ก็คือเขาเปรียบเทียบว่าเป็นงงเหมือนไก่ตาแตกนั่นเองนะคะ แตกแตกแตกแต่ละตานุแตกแตก แต่ทิ้งนะคะ ทีนี้เราตอบได้หรือยังคะว่าสำนวนข้อใดไม่ได้เกิดจากการละเล่นหรือกีฬาตอบได้แล้วนะคะนั่นก็คือข้อที่2ตาบอดคลำช้างนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะข้อที่32เขาถามว่าข้อใดมีคำสมาสชนิดที่มีการสนธิก็คือคำสมาสแบบสนธินั่นเองนะคะอันนี้มาที่เรื่อง สมาสสนธินะคะเรื่องสมาสและสนธิเราก็ไปแยกก่อนนะคะว่าคำสมาสแล้วก็คำสนธิเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ คำสมาสแบบสมาสแล้วก็คำสมาสแบบสนธิเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะไปดูกันที่คำสมาสก่อนเลยนะคะ คำสมาสนะคะมีลักษณะ ที่แบบเด่นๆเลยนะคะก็คือเป็นคำที่มาจากบาลีแล้วก็สันสกฤตนะคะมาจากภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ แล้วก็เวลาที่เขารวมกันนะคะเขาก็จะไม่เปลี่ยนรูปคำนะคะ ไม่เปลี่ยนรูปคำไปเลยนะคะแต่ว่าจะคงรูปเดิมไว้นั่นเองนะคะโดยเขาก็จะแบบว่ามีคำที่ใช้เรียกกันแล้วก็ใช้จำนะคะเขาก็จะเรียกว่าสมาสเนี่ยเขาเรียกว่าชนนะคะส่วนสนธิก็คือเชื่อมนะคะ เป็นการสมาสคือนำคำมาชนกันนะคะแล้วก็ออกเสียงอะอิอุ ที่บริเวณ ก่อนแบบว่าเหมือนจะเป็นกลางคำนะคะคำที่1ไปคำที่2เนี่ยเขาก็จะมีอะอิอุอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะคะที่ใช้แยกคำสมาสนะคะต่อมาเราก็ไปแยกคำสนธิกันนะคะคำสนธิคืออะไรนะคะที่เราบอกไปเมื่อกี้คำสนธิก็คือคำที่แบบว่าการนำคำมาเชื่อมกันนั่นเองนะคะสมาสชนสนธิก็จะ เชื่อม สนธิเชื่อมหมายความว่ายังไงนั้นไปติดตามต่อนะคะ การใช้คำของคำสนธินะคะก็เหมือนกันเลยนะคะมาจาก บาลีและก็สันสกฤตนะคะ แล้วก็อันที่สองนะคะเมื่อมีการนำคำมาเชื่อมกันเนี่ยแล้วเขาก็จะเปลี่ยนสระด้วยนะคะเปลี่ยนสระคือยังไงถ้าสมมุติมีคำที่1นะคะคำที่1ลงท้ายด้วยสระอะนะคะคำที่1ลงท้ายด้วยสระอะปุ๊บคำที่2เขาอาจจะใช้เป็นสระอื่นนะคะสระอาอย่างนี้นะคะเขาก็จะตัดสระอะทิ้งไปเลยนะคะแล้วเขาก็จะใช้สระอาแทนนะคะก็คือเขาเชื่อมกันโดยตัดสระทิ้งอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราลองสมมุติให้นะคะอย่างเช่นคำว่า ราชนะคะ ราชบวกกับคำว่าอานุภาพนะคะ ราชบวกกับอานุภาพมันก็จะกลายเป็นอะไรคะกลายเป็น ราชานุภาพอย่างนี้เป็นต้นนะคะ กลายเป็นราชานุภาพได้ยังไงก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะที่บอกว่าตัดสระอันนี้มันออกเสียงเหมือนเป็น สระอะใช่ไหมคะอาจจะไม่มีสระเลยก็ได้นะคะอันนี้เขาก็ตัดออ่างออกไม่ใช่สิ เขาก็ตัดออ่างออกนะคะแล้วทีนี้เขาก็สระอาเนี่ยมาใส่กับชอช้างนะคะก็จะกลายเป็นคำว่าราชานะคะจากราชอานุภาพก็กลายเป็นราชานุภาพแทนนะคะอาจจะงงนิดนึงไม่เป็นไรค่ะไว้ศึกษาต่อนะคะ กลับมาที่เรื่องของเราต่อนะคะ บางทีนะคะเขาก็มีการเชื่อมแบบด้วยวิธีต่างๆนะคะเช่นการลบพยางค์สุดท้ายของคำหน้าทิ้งการแปลงสระท้ายของคำหน้าเป็นสระโอแล้วก็สนธิกันตามปกตินะคะหรือว่าการเชื่อมคำด้วยนิคหิตนะคะเป็นการเชื่อมเมื่อพยางค์หลังของคำแรกเนี่ยเป็นนิคหิตนะคะแล้วก็เสียงสระในพยางค์แรกของคำหลังนะคะแล้วก็มี3แยกเป็น3วิธียิบย่อยเลยนะคะอันนี้เราก็แบบสรุปมาไว้ให้ก่อนนะคะสั้นๆแต่ว่าเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาต่อกันดูนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อสังเกตนะคะระหว่างคำสมาสแบบสมาสแล้วก็คำสมาสแบบสนธินะคะที่บอกว่าสมาสชนสนธิเชื่อมนะคะทีนี้นะคะเรากลับมาที่ช้อยของเรานะคะที่เขาถามว่า ข้อใดมีคำสมาสชนิดที่มีการสนธิก็คือคำสมาสแบบสนธินั่นเองนะคะเราก็ไปดูกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะช้อยข้อแรกเขาบอกว่าฝูงวัวควายพ่ายลาทิวาการ ฝูงวัวควายพ่ายลาทิวาการอันนี้เราสังเกตเห็นคำว่าไหนคะที่น่าจะเป็นคำสมาสหรือว่าคำสนธิอะไรสักอย่างที่แบบแปลกๆนะคะนั่นก็คือเราเห็นคำว่าทิวาการใช่ไหมล่ะคะ เราเห็นคำว่าทิวาการแล้วทีนี้อันนี้เนี่ยมันเป็นคำสมาสแบบสมาสหรือว่าสมาสแบบสนธิคะอันนี้เขาเป็นคำสมาสแบบสมาสนะคะก็คือเป็นคำสมาสนั่นเอง เป็นคำสมาสเอ้าไม่เห็น รู้ได้ยังไงว่าเป็นคำสมาสเราลองแยกนะคะคำว่าทิวาการมาจากอะไรคะมาจากคำว่าทิวาใช่ไหมคะทิวาไปบวกกับการนะคะก็จะกลายเป็นทิวาการแปลว่าอะไรคะ อันนี้นะคะก็แปลว่าเวลากลางวันนะคะมาจากทิวาที่แปลว่าเวลา เป็นตอนกลางวันนะคะส่วนการก็คือเวลานั่นเองนะคะพอมารวมกันก็เลยกลายเป็นเวลากลางวันนะคะเป็นคำสมาสนะคะดังนั้นข้อนี้ก็ ทำยังไงคะตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ตัดทิ้ง ต่อมาอันที่สองนะคะวัฒนธรรมประจำถิ่นนี้นำศึกษาน่าศึกษาวัฒนธรรมประจำถิ่นนี้น่าศึกษาพอเราเห็นแล้วเราคิดว่าคำไหนที่น่าจะเป็นคำสมาสหรือว่าคำสนธิคะ เราก็คิดว่าน่าจะเป็น คำว่าวัฒนธรรมใช่ไหมคะ ซึ่งวัฒนธรรมเนี่ยเขาออกเสียง อะอิอุด้วยใช่ไหมคะก็คือคำว่าณแล้วค่อยไปทำใช่ไหมคะแปลว่าเขาต้องเป็นคำอะไรคะ เป็นคำ สมาสนั่นเองนะคะเป็นคำสมาสแล้วถ้ามาแยกออกเขาจะเป็นยังไง ถ้านำมาแยกออกนะคะวัฒนธรรมเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นวัฒน บวกกับธรรมนะคะแล้วก็ออกมาเป็นคำว่า วัฒนธรรมนั่นเองนะคะก็คือนี่เลยนะคะเขาไม่เปลี่ยนรูปแบบนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเขาไม่เปลี่ยนรูปแบบด้วยนะคะบางคำของคำสมาสเนาะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นะคะ พอเรารู้แล้วว่าวัฒนธรรมเป็นคำสมาสทำยังไงต่อคะตัดทิ้งใช่ไหมคะเพราะว่าเขาถามหาคำสนธินั่นเองนะคะ ต่อมาอันที่3ธรรมาธรรมสงครามมีคติสอนใจ ธรรมาธรรมสงครามมีคติสอนใจอันนี้ทุกคนจะเพ่งเล็งไปที่คำไหนคะอาจจะไปคำที่ คติหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอันนี้เขาอยู่ที่ ตรงนี้นะคะตรงธรรมาธรรมสงครามเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าไม่ได้ยาวไปถึงสงครามนะเอาแค่ตรงนี้พอนะคะธรรมาธรรมสงคราม เขาก็จะเรามาแยกกันว่าเขาเป็นคำอะไรนะคะ สำหรับธรรมาธรรมสงครามนะคะเขาเกิดจากการผสมกันระหว่างคำว่าธรรม ธรรมเฉยๆเนี่ยแหละนะคะแล้วก็บวกกับอธรรมนะคะ ธรรม แบบนี้นะคะ บวกกับอธรรมที่แปลว่าไม่ดีนั่นแหละนะคะดีกับไม่ดี กลายมาเป็นธรรมมาธรรมะแล้วก็เป็นใส่คำว่าสงครามอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นธรรมาธรรมธรรมาธรรมก่อน แบบนี้นะคะอันนี้เป็นคำอะไรคะเป็นคำสนธินะคะเพราะว่าเขามีการเชื่อมกันแล้วก็เปลี่ยนสระตรงนี้นะคะที่จากเป็นสระอะใช่ไหมคะอะธรรมพอไปเชื่อมกับคำว่าธรรม ก็กลายเป็นธรรมมานะคะมีการเปลี่ยนแปลงสระด้วยนะคะเพราะว่าเขาสามารถสนธิได้หลายวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นสระสนธิพยัญชนะสนธิหรือว่านิคหิตสนธินะคะ ทีนี้เรารู้แล้วนะคะว่าข้อนี้แหละเป็นคำ สมาสที่มีการสนธิ หรือว่าคำสนธิเพราะฉะนั้นเรากาได้เลยไหมคะกาได้เลยนะคะแต่ว่าเพื่อความแน่ใจเราไปดูช้อยข้อที่4นะคะ ช้อยข้อที่4เขาบอกว่าเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลกอันนี้อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงเมตตาธรรมใช่ไหมคะเมตตาธรรมอันนี้เป็นคำอะไรคะ เป็นคำสมาสนะคะทุกคนไม่ใช่คำสนธินะ อันนี้เป็นคำสมาสมาแยกออกเป็นอะไรคะเป็นเมตตากับ ธรรมใช่ไหมคะ เมตตาบวกธรรมนั่นเองนะคะ ก็รวมกันก็กลายมาเป็นอะไรคะเป็นเมตตาธรรมตรงตัวไปเลยนะคะเหมือนกับคำว่า วัฒนธรรมเลยนะคะดังนั้นก็เลยกลายเป็นคำสมาสนั่นเองแล้วก็ ตัด ทิ้งได้เลยนะคะ ทีนี้เราทราบหรือยังคะว่าข้อไหนคือ ข้อที่มีคำสมาสที่มีการสนธิคะข้อที่3ใช่ไหมคะที่บอกว่าธรรมาธรรมะสงครามมีคติสอนใจ ต่อมานะคะ ข้อที่ 33 เขาถามว่าข้อใดมีคำสมาสนะคะ ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ที่แบบสมาสแบบสนธิอันนี้ก็คือคำสมาสเลยนะคะ แต่เขาไม่ได้ระบุว่าสมาสแบบสมาสหรือว่าสมาสแบบสนธินะคะ ก็คือเอาคำสมาสเลย อันไหนที่มันแบบ เป็นทั้งแบบสมาสหรือว่าอาจจะเป็นแบบสนธิเนี่ยกาไปได้เลยนะคะ ง่ายๆเลย มาพิจารณากันที่ข้อแรกนะคะ ข้อที่1เขาบอกว่าดินแดนสุวรรณภูมิเป็นแคว้นของชนชาวไทย ดินแดนสุวรรณภูมิดูจากทรงแล้ว ดูจากท่าทางแล้วทรงมาจันดูจากท่าทางแล้วน่าจะเป็นคำไหนคะ น่าจะเป็นคำว่าสุวรรณภูมิใช่ไหมคะ สุวรรณภูมิอ่ะถ้าแยกเป็นสุวรรณภูมินะคะ ทุกคนคิดว่ามันเป็นคำสมาสหรือว่าคำสนธิไหมคะ อาจจะเป็นใช่ไหมคะ มาจากอะไรคะที่คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าออกเสียงณใช่ไหมคะ ออกเสียงณ แล้วก็เป็นเหมือนการรวมคำระหว่างคำว่าสุวรรณใช่ไหมคะ สุวรรณที่แปลว่าทองนะคะ แล้วก็ภูมิที่แปลว่าแผ่นดินนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแผ่นดินทองอย่างนี้นะคะ พอมารวมกันนะคะ กลายเป็นสุวรรณภูมินะคะ อันนี้ก็มีสิทธิ์ใช่ไหมคะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้ เพราะฉะนั้นก็ ทำเครื่องหมายไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะช้อยข้อที่2ช้อยข้อที่2เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบริเวณรอบชายหาดเงียบสงบ ทุกสิ่งทุกอย่างบริเวณรอบชายหาดเงียบสงบ อันนี้มันมีคำสมาสหรือว่าคำสนธิไหมคะ หรือว่ามีอันไหนที่แบบสุ่มเสี่ยงไหมที่คิดว่าน่าจะเป็น ก็ไม่มีใช่ไหมคะ ก็มีแค่ทุกสิ่งทุกอย่างบริเวณรอบชายหาดเงียบสงบไม่มีเลยแม้แต่คำเดียวนะคะ ที่น่าจะเป็นก็แค่แบบเขาบอกเฉยๆว่ารอบชายหาดเนี่ยเงียบสงบไปทุกอย่างเลยเฉยๆไปเลยนะคะ ไปข้อต่อไปได้เลยนะคะช้อยข้อที่3เขาบอกว่าประเทศเขตแคว้นนี้มีภาพท้องทะเลงดงามยิ่งนัก ประเทศเขตแคว้นนี้มีภาพท้องทะเลงดงามยิ่งนัก ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นคำว่าประเทศเขตแคว้นนี้หรือเปล่า เขตแคว้นกับประเทศนะคะ ไม่ใช่การสมาสหรือสนธิแต่อย่างใดนะคะ เป็นแค่แบบนำมาต่อกันเพื่อความสละสลวยของคำเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ ต่อมาอันที่4นางผีเสื้อสมุทรแสดงความโกรธพิโรธร้องอย่างน่ากลัว นางผีเสื้อสมุทรแสดงความโกรธพิโรธร้องอย่างน่ากลัว อันนี้มีคำสมาสหรือว่าคำสนธิไหมคะ ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะคะ มีแค่แบบ คำ บาลีสันสกฤตนะคะ ที่เขาเอามาหลอกตาเราเฉยๆใช่ไหมคะ โกรธกับพิโรธนะคะ อันนี้เขานำมาใส่กันแบบว่าโกรธกับพิโรธให้มันต่อเนื่องกันเพื่อความสละสลวยของภาษา อย่างเช่นเหมือนข้อเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าประเทศเขตแคว้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราตอบได้หรือยังคะว่าข้อใดที่มีคำสมาสตอบได้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือข้อที่1นั่นเองนะคะ ที่บอกว่าดินแดนสุวรรณภูมิเป็นแคว้นของชนชาวไทยนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเขาให้อ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามข้อ 34 และข้อ 35 นะคะ ข้อความที่เขาให้มามีเนื้อความว่าอะไรนั้นเราไปอ่านกันเลยนะคะ ก็คือเขาให้เป็นกลอนมานะคะเขาบอกว่าพระชนกชนนีเป็นที่ยิ่งไม่ควรทิ้งทอดพระคุณให้สูญหายถึงลูกเมียเสียไปแม้นไม่ตายก็หาง่ายดอกพี่เห็นไม่เป็นไร อันนี้นะคะก็เป็นแบบว่าเหมือนกลอนอะไรสักอย่างนะคะที่เหมือนบอกสอนให้เรานะคะไม่ทอดทิ้งอะไรคะชนกชนนีก็คือพ่อกับแม่นั่นเองนะคะแล้วก็วรรคที่3กับวรรคที่4เนี่ยเขาบอกว่าถึงลูกเมียเสียไปแม้นไม่ตายก็หาง่ายดอกพี่เห็นเป็นก็หาง่ายดอกพี่เห็นไม่เป็นไรก็เหมือนแบบว่า ประมาณว่าถ้าแบบว่า ลูกกับภรรยาแบบว่า เหมือนเราสูญเสียเขาไปเราก็ยังหาได้ใหม่แต่ว่าชนกกับชนนีก็คือพ่อกับแม่เนี่ยไม่ควรทอดทิ้งใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะข้อที่34เนี่ยเขาถามว่าคำประพันธ์ข้างต้นมีจุดมุ่งหมายตักเตือนผู้ใด ตักเตือนผู้ใดนะคะเขาก็มีบิดามารดาบุตรแล้วก็ภรรยานะคะ บิดาเขาคำประพันธ์นี้เขาได้ตักเตือนแบบว่ามีจุดมุ่งหมายตักเตือนบิดาไหมคะตักเตือนพ่อไหมคะ ไม่ใช่ไหมคะเพราะว่าแบบ อะไรอ่ะจะไปตักเตือนพ่อทำไมล่ะและมารดาล่ะคะในเมื่อไม่ได้ตักเตือนบิดาก็ไม่ได้ตักเตือนมารดาเช่นเดียวกันนะคะ มีบุตรกับภรรยาที่เหลืออยู่นะคะ เขาได้ตักเตือนบุตรไหมคะ เป็นคำประพันธ์ที่แบบว่ามีจุดมุ่งหมายตักเตือนบุตรไหมตักเตือนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็บอกแล้วนะคะในวรรคแรกกับวรรคที่2นะคะที่บอกว่า พระชนกชนนีเป็นที่ยิ่งไม่ควรทิ้งทอดพระคุณให้สูญหายก็คือกล่าวถึงพ่อกับแม่หมายความว่าจะต้อง ตักเตือนบุตรแน่ๆเลยนะคะกลอนบทนี้จะต้อง แบบว่าสั่งสอนบุตรแน่ๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องมาร์กไว้ก่อนนะคะต่อมาข้อที่4ภรรยา ภรรยาอันนี้เขาควร จะเป็นแบบว่าบุคคลที่โดนตักเตือนไหมคะไม่ใช่ไหมคะเพราะแบบถ้าเป็นภรรยาในฐานะที่เป็นภรรยาเขาควรจะกล่าวถึงเรื่อง บ้านเรือนหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องสามีใช่ไหมคะดังนั้นก็ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะทีนี้ก็เหลืออยู่ที่เรามาร์กไว้เมื่อกี้ก็คือบุตรใช่ไหมคะที่ว่าแบบน่าจะมีแบบว่าจุดมุ่งหมายตักเตือนนะคะตักเตือนบุตร เพราะฉะนั้นกาไปได้เลยนะคะว่าคือตักเตือนบุตรนะคะ ต่อมานะคะข้อที่35เขาถามว่าบุคคลใดนำข้อคิดจากคำประพันธ์ข้างต้นไปใช้ไม่ถูกต้อง บุคคลใดนำข้อคิดจากคำประพันธ์ข้างต้นไปใช้ไม่ถูกต้องนะคะเน้นที่คำว่า ไม่ถูกต้อง นะ ข้อคิดที่เราได้จากคำประพันธ์เมื่อกี้คืออะไรคะทุกคนก็คือข้อคิดของเขาเนี่ยก็บอกว่าอะไรไม่ควรทอดทิ้งบิดามารดานั่นเองนะคะให้แบบว่าดูแลใช่ไหมคะ ข้อคิดง่ายๆสั้นๆจบปลิ้งเลยนะคะทุกคน ไม่ทอดทิ้งบิดามารดานั่นเองนะคะเราก็ไปดูช้อยที่เขาให้มานะคะข้อที่1นะคะน้าดูแลตายายจนไม่คิดจะมีครอบครัว น้าดูแลตายายจนไม่คิดจะมีครอบครัวอันนี้ นำข้อคิดจากคำประพันธ์ไปใช้ได้ไม่ถูกต้องไหมคะ อันนี้เขานำไปใช้ได้ถูกต้องเลยด้วยซ้ำนะคะก็คือแบบดูแลตากับยายจนแบบไม่คิดจะมีครอบครัวแบบว่าก็แบบหาใหม่ได้ง่ายๆอยู่แหละครอบครัวนะแต่ว่าตากับยายเนี่ยเขาก็ยังดูแลแบบว่าจนถึงที่สุดอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ กาออกได้เลยนะคะต่อมาข้อที่2ลุงส่งเงินให้ตายายเป็นประจำทุกเดือนลุงส่งเงินให้ตายายเป็นประจำทุกเดือนอันนี้เขาได้ทอดทิ้งบิดามารดาเขาไหมคะในการส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือนเนี่ยก็ไม่ใช่ไหมคะดังนั้นก็กาทิ้งไปได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาข้อที่3อาไม่เคยส่งข่าวถึงปู่ย่าเลยตั้งแต่แต่งงานอาไม่เคยส่งข่าวถึงปู่ย่าเลยตั้งแต่แต่งงานอันนี้เขานำข้อคิดจากคำประพันธ์เนี่ยไปใช้ได้ถูกต้องไหมคะไม่ถูกต้องใช่ไหมคะก็คือแบบตั้งแต่แต่งงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ส่งข่าวมาบอกปู่กับย่าเลยว่าเป็นไงบ้างโอเคไหมสบายดีไหมนะคะดังนั้นก็ กาไปได้เลยนะคะเพราะว่ามันเด่นชัดอยู่แล้วว่ายังไงข้อนี้ก็ถูกนะคะ แต่ว่า เขาเหลืออีกข้อนึงให้เราแบบว่าลงมาดูนิดนึงนะคะก็ลงไปดูให้เขาหน่อยละกันอ่ะข้อที่4นะคะพ่อพาลูกกลับไปเยี่ยมปู่ย่าในวันสงกรานต์ทุกปี อ่ะพ่อพาลูกไปเยี่ยมปู่ย่าในวันสงกรานต์ทุกปี อันนี้ก็ นำไปใช้ได้ถูกต้องนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ อาจจะไม่ออกไปในแนวที่ว่าไม่ทอดทิ้งบิดามารดานะคะแต่ว่าแบบ ก็คือยังไปเยี่ยมนั่นแหละก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะคะแต่ว่าคนที่แบบทอดทิ้งไปเลยนะคะก็คือข้อที่3นะคะอาเนี่ยแหละที่ไม่เคยส่งข่าวถึงปู่ย่าเลยตั้งแต่แต่งงานนะคะ